โนสวัสดีค่ะ มาชมกับบ้านพร้อมที่ดินมือสองกันนะคะ แปลงนี้นะคะเรียกว่าคุ้มมากๆเลยค่ะทุกท่าน ทำไมถึงบอกว่าคุ้มล่ะคะ ต้องบอกว่าราคาถูกใช่ไหมคะ ใช่เลยค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด ห้าสิบหก ตารางวานะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ ราคานี้ก่อน ยี่สิบเจ็ด มิถุนาหกแปด นี้นะคะ เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ จะสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ บ้านพร้อมที่ดินใกล้มอราชภัฏสารคามค่ะ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ราคาถูกมากๆ สนใจกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่มหาสารคาม ทักไปคุยได้นะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ อยู่บ้านเก่าใหม่ ตำบลบ่อใหญ่ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ โทรคุยสอบถามหรือนัดชมแปลงจริง ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป สอบถามเพิ่มเติม คุยกันได้โดยตรงเลยนะคะ JK โนเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ